เจริญธรรม ญาติธรรมญาติสนิทมิตรสหายทุกคนทุกท่าน สำหรับเช้าวันนี้ก็เป็นวันพระ พระอาจารย์และพระภิกษุก็ได้ สวดมนต์ทำวัดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลำดับต่อไป พระอาจารย์ก็จะ ขอ นำบทกลอน สรรเสริญพระคุณของคุณพ่อ พระคุณของคุณแม่ มา แสดงให้ท่านทั้งหลายได้สดับรับฟัง พร้อมกับอธิบายพอสมควรแก่เวลา เป็นลำดับสืบต่อไป พระคุณพ่อ ล้นฟ้า มหาสมุทร พระคุณพ่อ สูงสุด มหาศาล พระคุณพ่อมากล้นสุดประมาณ พระคุณพ่อเกินกล่าวขาน ให้หมดสิ้น พระผู้ให้จิตวิญญาณ พระผู้ประทานศีลธรรมนำวิถี พระผู้บอกวิชาการทางที่ดี พระผู้มีเมตตานิรันดร คุณนี้คือ บุญคุณ อันยิ่งใหญ่ คุณนี้คือผู้ให้ ในทุกสิ่ง คุณนี้คือ คุณใหญ่ยิ่ง สุดบรรยาย พ่อท่านคือพระพรหมผู้สร้างโลก พ่อพันผูกเมตตาพรหมวิหาร พ่อคือพระอรหันต์ดังเปรียบปาน พ่อเป็นจริงดังกล่าวขาน ทุกสิ่งเอ่ย ขอ มอบให้แด่คุณโยมพ่อบรรจง พันมะม่วง คุณโยมพ่อผู้บังเกิดเกล้าของพระอาจารย์และ มอบให้แด่คุณพ่อของทุกๆคน พระคุณพ่อ นั้นล้นฟ้า มากมาย เกินกว่าที่จะเปรียบกับ มหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาล พระคุณพ่อยัง สูงกว่าฟ้า ใหญ่กว่าแผ่นดิน จะเอา หมึกในมหาสมุทร มา เป็นปากกา เขียนวาด ประกาศพระคุณพ่อจนน้ำในมหาสมุทรนั้นหมดสิ้น หรือจะเอายอดเขาพระสุเมรุ ที่สูงลาด เฉียดเมฆ ท้องฟ้านภาอากาศ เอามาเป็นปากกาจุ่มหมึก แล้วเขียนวาดพระคุณพ่อให้หมดสิ้น นั้นก็หาที่สุดไม่ได้แม้จะ หมดเขาพระสุเมรุหรือหมดน้ำในมหาสมุทร ก็สุดที่จะเขียนประกาศบรรยายพระคุณพ่อ ให้หมดสิ้น ไปได้ ดังที่ท่านได้เปรียบเปยเอาไว้ เพราะว่า พ่อนั้นคือผู้ให้ชีวิตจิตวิญญาณ พ่อประทานศีลธรรมนำวิถี พ่อคือให้วิชาการในทางที่ดี พ่อมีเมตตาต่อลูกนิรันดรตั้งแต่เกิดยัน หมดอายุไข ของลูกและตัวของพ่อเอง นั่นคือ หลักใหญ่ที่พระคุณของพ่อนั้นได้มีต่อลูก ดังนั้นแล้ว ลูกนั้น ควรที่จะ ระลึกถึงคุณ และตอบแทนพระคุณของพ่อ ให้สุดความสามารถ ไม่ว่าท่านจะมีชีวิตอยู่หรือล่วงลับไปแล้วก็ตาม ดังนั้น พระอาจารย์จึง ได้ นำเอากรของพระคุณพ่อ มา สาธยาย และบรรยายให้ท่าน อย่าง ลึกซึ้ง เพื่อที่จะ ให้เราท่านทั้งหลายได้ ระลึกถึงและตอบแทนพระคุณของท่าน เพราะ การระลึกถึงและตอบแทนพระคุณของท่านนั้นหมายถึง ความ กตัญญูกตเวทิตาคุณ ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงเอาไว้ ว่า นิมิตตังสาธุรูปานังความกตัญญูกตเวทิตาเป็นเครื่องหมายของคนดี ดังนั้น ขอให้เราท่านทั้งหลาย จงประทับตาแห่งความดีเอาไว้ในจิตวิญญาณของเราท่านทั้งหลายด้วยการ ระลึกถึงและตอบแทนพระคุณของพ่ออย่างสุดความสามารถ ด้วยประการทั้งปวง ลำดับต่อไป จะขอกล่าวถึง พระคุณแม่ ด้วยการแสดงเป็นบทธรรมและคำกร คำกรนี้ แต่งโดย พระอาจารย์ ธนพีสหรือพระอาจารย์สมพรพันมะม่วงมอบให้แด่คุณโยมแม่ อุบาสิกาบุญชูพันมะม่วง และมอบให้แก่ โยม แม่ของทุกๆคนนะคุณแม่ของทุกๆคน พระคุณแม่ มากมายมหาศาล พระคุณแม่เกินประมาณกล่าวขานได้ พระคุณแม่มากล้นกว่าสิ่งใด พระคุณแม่ยิ่งใหญ่กว่า ฟ้าถ้าเปรียบเปย พระในบ้านเป็นผู้ให้ซึ่งชีวิต พระประดิษฐ์คอยประคองจนท้องใหญ่ พระผู้ให้กำเนิดเติบโตไป พระผูกใจอุ้มชูเลี้ยงดูแล คุณใครใคร ไหนเล่า จะเท่าแม่ คุณเผื่อแผ่ ให้ทุกสิ่ง ดังเสกสรร คุณผู้ให้ ความรัก ความผูกพัน คุณแม่นั้น ลูกทดแทน มิสิ้นเลย แม่แม่แม่ คำว่าแม่ ลึกซึ้งนัก แม่ให้รัก ให้ชีวิตให้ทุกสิ่ง แม่ให้ทรัพย์ วิชาธรรม จากใจจริง แม่เป็นยิ่งกว่าชีวิต ของลูกเอ่ย พระคุณแม่ ก็มากมายมากล้น สุดขอบฟ้าและมหาสมุทร เกินกว่าที่จะกล่าวขานบรรยายให้หมด สุด ปัญญา พระคุณแม่นั้น ยิ่งใหญ่ ที่ มีอยู่ในขอบจักรวาลนี้ เพราะว่า คุณแม่นั้น เป็นผู้ให้ชีวิต แม่คือ พระในบ้าน ที่ เป็นผู้ให้ ชีวิตลูก ถ้าไม่มีคุณแม่ ในวันนั้น ก็ไม่มี คุณลูกในวันนี้ เพราะฉะนั้นชีวิตลูก ก็คือ ผู้ที่ แม่มอบมาให้ ดังนั้น ชีวิตคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่ผู้ให้ชีวิตนั้น ก็มีคุณ ยิ่งกว่า ไม่เพียงแต่ให้ชีวิตให้กำเนิดเกิดกายสายโลหิตของลูกแล้ว แม่นั้นยัง เป็นผู้ให้ ความรัก ความผูกพัน อุ้มชูและดูแล แม่นั้นยังให้ ปัจจัยสี่ ให้การศึกษา ให้เครื่องอำนวยความสะดวก นานานับประการ จนลูกเติบใหญ่ แม่ก็ไม่ได้ทิ้งไปไหน ก็ยังเลี้ยง ดูแลอยู่มิห่างหาย จนถึงวันสุดท้าย ที่แม่จะลารับ จากลูกไป แม่ก็ยังมีความห่วงใย คิดถึง ลูกคนนู้น คิดถึงลูกคนนี้ว่า จะดำรงชีวิต เป็นอย่างไร ให้ มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้อย่างสุขสบาย แม่ เป็นผู้ให้ ความรักความผูกพัน กับลูกๆอยู่เสมอ คำว่าแม่นั้น เป็นคำเดียวสั้นๆ แต่ว่า มีความหมายนั้น อธิบายไม่หมดสิ้น ดังนั้นแล้ว ก็ขอให้ ลูกๆทั้งหลาย ผู้ที่ ยังมีชีวิตอยู่ และ ยังไม่ตายไปจากความดี ยังไม่ตายไปจาก ความเป็นมนุษย์ ที่ พอจะมี ความคิด มีสามัญสำนึกมีจิตใต้สำนึก แห่งความเป็นมนุษย์ ว่า เรานั้น เกิดมาเป็นคนได้เพราะใคร ใครให้ชีวิตเรา และ เราอยู่ในฐานะที่เป็นมนุษย์ เป็นผู้รู้ว่าใครให้กำเนิดเราใครให้ชีวิตเรา ใครให้ความรักความเมตตาให้การศึกษาให้ปัจจัยสี่อาหารยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยแก่เรา เมื่อเรานึกได้ ชะนี้แล้ว ในฐานะแห่งความเป็นมนุษย์เราก็ควรที่จะ หวนกลับไปตอบแทนพระคุณของท่าน อย่างดีที่สุด มีศีลธรรม เป็นต้น เพื่อ ที่จะเป็นการตอบแทนบุญคุณของคุณแม่ ของเรา ให้ สมควร แก่ ท่านให้เรามาด้วยการอุ้มท้องมาถึง9 เดือนเลี้ยงดูมาเป็นเวลาช้านาน กว่าจะผ่านวันผ่านคืนจนลูกเติบใหญ่ ปาดและปาดเหงื่อ ตากน้ำตากแดดตากลมมาเท่าไหร่แม่ไม่เคยนับ ลำบากตรากตรำมาเท่าไหร่แม่ไม่เคยบ่น และ ลูกนั้นเล่าเมื่อเติบโตมาแล้ว ทำไมถึงไม่คิดถึงว่าแม่ของเราได้ลำบากมาเพื่อเราขนาดไหน เพราะฉะนั้นวันนี้ ท่านใดที่ได้สดับรับฟัง พระธรรมและบทกลอน พระคุณของพ่อของแม่แล้วก็ขอให้ เราท่านทั้งหลาย จง ตั้งมั่นนั่งปฏิฐานว่าเราจะเป็นผู้ที่ตอบแทนพระคุณของพ่อแม่ ให้ได้ดีที่สุดตราบเท่าลมหายใจสุดท้ายของเราจะหมดลง เมื่อเราตั้งปฏิฐานว่าเราจะตอบแทนบุญคุณของพ่อแม่ให้เกิดขึ้น นั่นก็หมายความว่า เราได้ จารึก อุดมการณ์แห่งความดีไว้ในใจของเราแล้ว ก็คือ เราได้ตั้งมั่นอยู่ในความดีเป็นคนดีที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงเอาไว้ได้ตรัสเอาไว้อย่างชัดเจนว่า นิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา แปลเป็นภาษาไทยว่า ความกตัญญูกตเวทิตา การตอบแทนคุณการระลึกถึงคุณและการตอบแทนพระคุณของท่านนั้นเป็นเครื่องหมายของคนดี และเมื่อเรามีเครื่องหมายของคนดี คิดดีทำดีพูดดีแล้ว เราก็จะประสบกับความเป็นมงคลของชีวิต ที่ เป็น ความสุขความเจริญทุกสิ่งทุกประการให้เกิดขึ้น เพราะพระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ว่า มาตาปิตุอุปัฏฐานังเอตัมมังคารมุตตมัง การเลี้ยงดูมารดาบิดาอุปถัมภ์มารดาบิดาให้ดี ชีวิตของผู้นั้นจะเป็นมงคลชีวิตอันสูงสุด เพราะฉะนั้น เราจะมาประมวล ผลว่า สิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงเอาไว้ นะก็คือให้เราทำความดี ก็จะปรากฏขึ้นกับเรา อย่างแน่นอนนั่นก็คือมงคลชีวิต เพราะฉะนั้น ในการบรรยายธรรม ในการ แสดงธรรมในบทกลอนพระคุณของคุณพ่อพระคุณของคุณแม่ได้มาถึงเวลาพอสมควรแก่เวลา จึงขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย อาราธนา ดวงจิตดวงวิญญาณของคุณพ่อคุณแม่ของทุกคนทุกท่าน บุญบารมี ที่ทุกคนทุกท่านได้บำเพ็ญมา ทุกๆความดีทุกๆบารมีจงเป็นตบะเดชะเป็นพระปัจจัยนำส่งให้เราท่านทั้งหลายจงมีมงคลชีวิตมีแต่ความสุขความเจริญความร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมีสติปัญญาเป็นเลิศปฏิบัติตามคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าไปมีทานศีลภาวนาความกตัญญูกตเวทิ